เอานะครับ มาพบกับบ่าวต๋อย กกอก คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ยังไงก็ โอ้ย พอดีนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ พอดีขึ้นมาส่งนะครับผม ขึ้นมาส่งโต๊ะหมู่ให้น้าแตนะครับ น้าแตซื้อโต๊ะหมู่มาถวายนะครับ แล้วก็จะเอาโต๊ะหมู่บูชามาถวายเรื่อยๆ นะครับ ตรงไหนที่ขาดเหลืออะไร น้าแตก็จะเอามาถวายเรื่อยๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทำบุญร่วมกันนะครับผม พ่อแม่พี่น้องทำบุญร่วมกัน สาธุ สาธุร่วมกันนะพ่อแม่พี่น้องนะ สาธุร่วมกันนะ โอ้โห ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ <laughs> ทำบุญร่วมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทำบุญร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง มีขึ้นมีลงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขึ้นถ้ำก็ต้องลงถ้ำนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ ถึงขาลงแล้วนะครับผม ขาลงง่ายมากนะครับผม แต่ว่าอย่าลงเร็วนะครับ ถ้าลงเร็วก็ลื่น ระวังหัวด้วยนะครับผม เพราะว่าหินถ้ามันโดนน้ำนะครับ มันจะเป็นตะไคร่นะครับ แล้วก็ลื่นด้วยพ่อแม่พี่น้องนะ มันเป็นตะไคร่แล้วก็ลื่นด้วยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ มาดูป่าเขาลำเนาไพรนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ป่าเขาลำเนาไพรนี่ โอ้โห ธรรมชาติของบ้านกกอกเนี่ย มันสวยสะเด็ดเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องนะ สวยสะเด็ดเหลือเกิน ระวังลื่นนะพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ย นะ ลื่นมาก พ่อแม่พี่น้อง ลื่นมาก ลื่นมากเลย ป่าไม้ไม่ต้องห่วงนะครับผม ความสวยนี่ไม่มีอีกแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนะ ไม่มีอีกแล้วนะ ความสวยนี่สวยมากเลย ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้ว ดูป่าเขาลำเนาไพรนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ป่าเขาลำเนาไพรนี่ดู ดู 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 สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีต้นจิก ต้นฮัง ต้นแดงนะครับผม ต้นยางก็คือต้นยางป่านั่นเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ นั่น ฟังเอาเสียงนกปะลิวหวนจุกนะครับผม หรือเป็นนกขอดนะครับ เสียงนกปะลิวหวนจุกร้องปิดปิลิปิลิปิลิวนะครับผม บ้านกกอกเรียกนกปะลิว นกปิดปะลิวหวนจุก บอกอย่างนี้นะครับผม ชื่อของเขานะพ่อแม่พี่น้องนะ แต่ว่าภาษาไทยเรียกอะไร นกขอดหรือเปล่า เอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาแล้ว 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 ธรรมชาตินี่เด็ดจะบอกใครเลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ จะบอกใครเลยนะ อันนี้ทำถังน้ำของพระอาจารย์นะครับ ที่เอาเราลงไปใช้กับพระอาจารย์นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เอาละ ป่ามันทึบอยู่นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนี่ ต้นไม้ก็ยังใหญ่เลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เนี่ย ยังใหญ่ยังสวยสดงดงามเลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เอาละครับผม จะพามาชมคลิปอีกต่อไปนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยด้วยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะได้ลงคลิปคลิปหน้าต่อไปนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปของบ่าวต๋อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ่าวต๋อยกกอกครับผม